สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ทรงวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ วันนี้เวลา 14:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์บริเวณเชิงสะพานพระราม 8 เขตบางพลัดเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของส่วนพระองค์พร้อมกับทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติโดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ซึ่งระหว่างที่ทรงครองสิริราชสมบัติได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบกนิกรในพื้นที่ต่างๆและมีพระราชปรารภให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มทำให้โรงเรียนผลิตแพทย์แห่งที่ 2 กำเนิดขึ้นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบัน วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารถือเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 โดยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์และพระบรมราชสรีรางคาร
วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกซึ่งมีความงดงามที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นเมื่อปี 2350 โดยตั้งอยู่ในเขตพระนครชั้นใน เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาส และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารขึ้นเพื่อประดิษฐานพระศรีศากยมุนีหรือพระโต ประชาชนจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 การก่อสร้างวัดได้แล้วเสร็จสมบูรณ์และพระราชทานนามว่า วัดสุทัศน์เทพวราราม มีพระอุโบสถที่ได้ชื่อว่ายาวที่สุดในประเทศไทยและภายในบริเวณวัดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และได้เชิญพระบรมราชสรีรังคารบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีศากยมุนีพระประธานพระวิหารหลวง ความสำคัญของวัดสุทัศน์เทพวรารามในรัชกาลปัจจุบันเป็นสถานที่จัดพิธีเสกน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ก่อนเชิญไปยังพระบรมมหาราชวัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลที่จังหวัดภูเก็ต ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องช่วยหายใจพร้อมอุปกรณ์การใช้งานให้แก่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตสำหรับใช้ในการตรวจรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นการอำนวยความสะดวกและเสริมศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลซึ่งการได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ